ชื่อเกดนะคะ อายุ 27 ปีค่ะ ตอนนี้เสริมหน้าอก 8 เดือนแล้วค่ะ ประทับใจในเรื่องของสัมผัสค่ะ นิ่มแล้วก็ทรงสวยค่ะ ไม่มีริ้วซิลิโคนเลย แผลตอนนี้แทบจะไม่เห็นเลยค่ะ ก็คือถ้าไม่ยกขึ้นให้ดูก็คือไม่เห็นเลย ถามว่าหลังจากผ่าเลยก็แทบจะสวยเลย <laughs> มันแทบจะไม่มีรอยแล้วก็ไม่เจ็บแผลด้วย ก็คุณหมอเก่งมากเลยค่ะ คุณหมอใช้เทคนิค bloodless ค่ะทำให้ไม่มีความเจ็บปวดบวมช้ำเลย ตอนที่แบบว่าออกจากห้องผ่าตัดก็คือไม่เจ็บเลย มีแค่ความรู้สึกที่แบบว่าตึงๆแค่นั้นเอง สำหรับคนที่อยากจะทำหน้าอกนะคะ แนะนำที่ QSC ค่ะ ดีที่สุดค่ะ